ห้องครัวทดลอง EP ที่ 4 ทำเฟรนช์ฟรายจากมะละกอจะทำได้หรือเปล่ามาดูกัน อันดับแรกเอามะละกอไปปอกเปลือกก่อน เสร็จแล้วก็เอามาผ่าครึ่งแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ ได้แบบนี้แล้วก็เอามาต้มในน้ำร้อน 10 นาที ขั้นตอนต่อไปก็เอามะละกอมาทอดในน้ำมันให้เหลืองกรอบได้เลย มาลองชิมกัน อร่อย รสชาติเหมือนมันฝรั่งเลย มันๆนัวๆ อร่อยดีอะ จิ้มกับซอสดู อร่อย คือดีหมดทุกอย่างเลย ยกเว้นอย่างเดียวคือความกรอบ อาจจะต้องชุบแป้งทอดแหละ